ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงมาเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึงร่างกายของเราให้พิจารณา เป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐานจะได้ไม่หลงละเลง จะได้ไม่หลงละเลงยิ่งชราภาพลงก็แก่ลงแล้วจะได้ไม่ต้องหวนถึงอดีตความหลังว่าแหมสมัยนั้นเราเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นมันเป็นไปตามสภาพก่อนเราเขาก็เป็น ตัวเราปัจจุบันก็เป็นไอ้ที่หลังเรามันก็ต้องเป็นเขาเรียกมรดกของชีวิต จึงได้กล่าวว่าแก่แล้วสมองล้าร่างชรา แรงอ่อนโรยลุกนั่งร้องโอยโอยต้องโซยยาแทนอาหาร ชราสอนให้รู้ชีวิตอยู่อีกไม่นาน ความชรามาสอนให้รู้อีกไม่นานและอีกไม่นาน ชราของคนที่เราเห็นมันก็สอนให้เรารู้ว่า เขาจะอยู่อีกไม่นาน อาจจะไม่นานเพราะกรรมเกณฑ์นาเวตมาทวงก็ได้ป๊อกแป๊กตายเป็นลมตาย อย่าไปหลงละเลงท่าน ไปหลงละเลงแล้วค่อยๆปลดภาระที่เราเปราะเราเปราะ ภาระคืออะไรฮะคนที่เกี่ยวข้องกับเรา ให้เขาดำรงชีวิตอยู่ได้ ทรัพย์สินทรัพย์สมบัติค่อยๆแจกแจงไป แจกแล้วก็แจงให้เขาฟังด้วยใครควรจะได้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ ถ้าท่านไม่เตรียมตัวปัจจุบันนี้นะท่านยุ่งเลยกันแล้วกัน แล้วที่สุดนะฮะ คนที่ตั้งทันทีแรงดูอยู่ตั้งตัวไม่ได้ ดำเนินชีวิตไม่ได้ท่านตา ตายตาไม่หลับดับแล้วเป็นสัมภเวสี แต่ถ้าแจกแจง นะ แจกจ่าย เอาซะตอนนี้พินัยกรรมเนี่ยทำให้ซะตอนเป็นบางเรื่องนะฮะ เฉพาะเรื่องที่ดิน ไอ้เรื่องทรัพย์สมบัติไอ้กระจุกกระจิกเนี่ยเขาแบ่งกันได้ไอ้ที่ดินกับบ้านเนี่ยท่านเป็นปัญหาทุกครอบครัว แล้วท่านทะเลาะกันพี่น้องกันต่างมันมีเขยมันมีสะใภ้มันมีหลานมีเหลน แล้วกฎหมายเขากำหนดว่าว่าผู้สืบสกุล หรือทายาท ทำอย่างไรเราจะคิดได้ล่ะกอดมันไว้สิท่าน ตายก็ตาเหลือกนะเสือกไปตกนรกอีกเอาท่านพูดแรงๆอ่ะ เห็นมาเยอะแล้วแล้วมันจะตกนรกเฉพาะตัวผู้ตายนะท่านนะ ตกนรกแม้กระทั่งคนที่อยู่มันทะเลาะเบาะแว้งกัน ทำอย่างไรมนุษย์จะคิดเป็นท่าน จะคิดเป็น พุทธเจ้าท่านก็คิดเป็น และเป็นต้นแห่งความคิด สมเด็จพระอาจารย์โตเนี่ยเมื่อพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ที่ห้า ขึ้นครองราชย์แล้วท่านก็หายไปจากวัดระฆัง ต่อมาทรงระลึกได้ว่า สมเด็จพระอาจารย์โตไปไหน ก็ตามหาเพราะท่านครองวัดระฆังเลยท่าน ก็ตามหานู่นไปเจอเป็นพระชราภาพแก่ๆอยู่ที่สระบุรีท่าน โดยไม่มีใครรู้ว่าพระชราภาพรูปนี้คือสมเด็จพระอาจารย์โตซึ่งมียศตำแหน่ง เป็นอธิตั้งพระศรัทธาศรัทธาเพราะอะไรท่านพระที่สุดพระองค์ก็รับ รับมาการดูแลการตำแหน่งยังอยู่เหมือนเดิมท่าน แต่ท่านก็มอบให้องค์นั้นองค์นี้องค์นี้ทำไม่ต้องรับภาระ เพราะชีวิตอยู่อีกไม่นาน ชีวิตความเป็นอยู่ใครห่อนรู้กำหนดการ เพียงแต่จะประมาณเร็วและช้าก่อนหน้าหลัง ความตายบ่เลือกหน้ากษัตราพามนังมีจนชนทุพรัง และเรียงริสโลมันตายทุกคนละท่าน เพราะฉะนั้นก่อนตายทำอะไรที่มันเป็นการ ให้คนอื่นเขาอยู่รอดแล้วเรานะไปรุ่ง ก็จะสามารถบริหารชีวิตเป็น